มาดูอีกเหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวเพิ่งแจ้งเหตุเข้ามาช่วงเย็นที่ผ่านมาบุรีรัมย์ฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมจริงๆมันเป็นเหตุการณ์ที่คนนี้เขาบาดเจ็บตั้งแต่วันที่ 26 และเขาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ผู้สื่อข่าวบอกมันมีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาเพิ่งกลับมาจากไต้หวันแล้วก็กลับมาจากทำงานก็มีทรัพย์สินมีเงินทองกลับมาปรากฏว่าแกเดินเข้าบ้านช่วงเช้าของวันที่
ค่ะ ค่ะ
26 ภาพที่บันทึกภาพไว้ได้เนี่ยเห็นว่าแกเดินเข้าไปคนเดียวแต่ลักษณะบ้านไม่รู้ว่าคนร้ายไปซ่อนตัวอะไรอยู่ในบ้านหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ที่มันเป็นพิรุธเนี่ยฮะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าสุเดชขอเป็นไทยตัดภาพไปดูที่เกิดเหตุเลยก็ได้ฮะจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านพักตำบลเมืองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ฮะจริงๆแล้วตอนเขาเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมมันไปเจอสภาพคนเจ็บแล้วบอกว่าเจ็บแบบปางตายจริงๆลักษณะคือถูกกรีดเข้าที่ลำคอมันจะมีภาพตอนที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บแล้วเห็นคนเจ็บนอนจมกองเลือดอยู่ในที่เกิดเหตุบ้านหลังนี้เนี่ยตัวของคนเจ็บคือสุเดชนี่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
พักอาศัยอยู่เพียงลำพังเพราะเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกถูกไหม
เพิ่งกลับจากไต้หวันค่ะ
ไปทำงานมาแล้วกลับมาปรากฏมาเจอสภาพถูกปาดคอแล้วลึกถึงหลอดลมอ่ะคุณผู้ชมเขาบอกหลอดลมเกือบขาดตอนเข้าไปถึงไม่รู้เขาถูกปาดเมื่อไหร่แต่เขาพูดอะไรไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังพอรู้สึกตัวแต่พูดอะไรไม่ได้แล้วนอนจมกองเลือดที่เราย้อมสีแบบนี้ คือจมกองเลือดอยู่ทั้งตัวฮะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ไล่เลียงแบบนี้ก่อนตัวของคุณสุเดชขอเป็นไทยคนเจ็บเนี่ยเขาไปทำงานที่เมืองนอกแล้วแม่เขาก็อยู่เมืองนอก
ค่ะ อืม
ญาติเขาก็อยู่เมืองนอก ตัวเขาเองเพิ่งกลับมาวันที่17 เมษาแล้ว 26 เมษาดันมาเกิดเรื่องแล้วถูกปาดคอคุณผู้ชมฮะผมขอไปดูภาพกล้องวงจรปิดเลยก็ได้วงจรปิดวันที่ 26 ช่วงที่เกิดเหตุประมาณตี 5 กว่าๆเห็นบอกขณะนั้นเห็นตัวของคุณสุเดชคนเจ็บเดินเข้าออกบ้านปกติถูกไหม
ค่ะคือตัวของคุณสุเดชนะคะคนเจ็บเดินเข้าออกบ้านตามปกติเลยนะคะมันจะมีวงจรปิดนะคะของบ้านที่อยู่ใกล้ๆซึ่งครอบครัวเขาไปขอดูมันจะเห็นไทม์ไลน์อะค่ะในช่วงที่เกิดเหตุตอนนั้นน่ะ
สุเดช นี่ คือนี่ฮะ สุเดชเนี่ยเขาบอกมักจะเป็นคนตื่นเช้า
ค่ะ ตื่นเช้ามืดเลย
แล้วจะเดินเข้าเดินออกบ้านนั่งจิบกาแฟอยู่หน้าบ้านเขากลับมา9วันเห็นทำแบบนี้ตลอดแต่วันที่26เห็นเขาออกมาเดินเดินเดินแต่ตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้ว่าเขาไปไหนมานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามรายงานบอกน่าจะไปหาเพื่อนคนหนึ่ง
ค่ะ
ปรากฏว่าเขากลับเข้ามาที่บ้านคุณผู้ชมลองดูกล้องตัวที่เขาเดินเข้าบ้านเลยก็ได้ฮะตอนเดินเข้าบ้านเนี่ยเห็นบอกช่วงเวลาประมาณสักใกล้ๆ6 โมง
ใช่ค่ะ
แล้วพอเจ้าตัวเข้าบ้านไปปุ๊บเสียงร้องมันดังจากในบ้านเข้าใจเป็นช่วงที่เขาถูกปาดคอ คุณผู้ชมนี่คือเสียงสุดท้ายที่เขาเองเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะคือถูกบาดเข้ามาที่คอแล้ว
ค่ะ
ณตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นเองวันนี้ภาพที่คุณแม่พาเราไปเดินดูภายในบ้านนะลักษณะในบ้านแม่บอกว่าลูกอยู่คนเดียวไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าดูจากไทม์ไลน์แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นหลักฐานเดียวจริงๆที่แม่บอกแม่ก็สงสัยว่าน่าจะมีคนร้ายเข้ามาทำร้ายร่างกายลูกแม่นี่แหละเพราะว่าลูกแม่ตื่นเช้าก็จริงแต่เขาเองไม่มีประสงค์คิดจะทำร้ายตัวเองถูกไหม
ค่ะ เขาไม่มีอะไรที่จะบอกเหตุเลยคือการเงินก็ดีไม่มีความเครียดไม่มีลางบอกเหตุว่าเขาจะทำร้ายตัวเอง
ไม่มีเหตุจูงใจใดๆที่จะทำร้ายตัวเองแล้วที่มันเป็นพิรุธไปมากกว่านั้นเปิดคลิปวันที่แม่เองเนี่ยส่งลูกขึ้นสนามบินที่ไต้หวันแล้วกลับเมืองไทยหน่อยได้ไหมฮะวันที่17แม่เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยมันมีคลิปคลิปหนึ่งตอนที่ลูกเองเนี่ยอยู่ที่สนามบิน
ค่ะ ค่ะ
อย่างหนึ่งที่ตอนนี้หาไม่เจอสภาพตอนที่ไปเจอเขาเนี่ยถูกปาดคออยู่สิ่งหนึ่งก็คือว่า ทองมันหายไปถูกไหม
ทอง 200,000 บาท
ทองน้ำหนักแม่บอกไม่มั่นใจแต่มูลค่าประมาณ
ค่ะ
200,000 บาท
ค่ะ
200,000 บาทมันดันหายไปมันมีคลิปตอนที่เขาอยู่ที่สนามบินนะฮะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแม่ก็เลยบอกว่า คำถามคือมันหายไปไหน
ค่ะ
นี่เห็นที่เราชี้ไว้ใช่ไหมตอนนั้นนะแม่มาส่งที่สนามบินแล้วมันมีทองอยู่ที่คอ
ค่ะ
ทองนี่แหละ หายไป วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วมันก็มีนะฮะคัตเตอร์ตกอยู่ในที่เกิดเหตุตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าเป็นการทำร้ายหรือว่าทำร้ายตัวเองแต่แม่ฟังเสียงแม่ก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่สาวีฮะบอกมั่นใจว่าลูกน่าจะถูกคนร้ายบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายจนกระทั่ง
ค่ะ
เกือบจะตายอะแม่บอกแล้วขณะนี้แม่เดินทางไปดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะคุณหมอบอกให้ทำใจ
ที่ว่าลูกจะฆ่าพยายามฆ่าตัวเองเป็นไปไม่ได้
คุณแม่คิดว่ายังไง
ก็คิดว่ามันฆาตกรรมมากกว่า
ในตัวมีทรัพย์สินไหม
ในตัวเขาอ่ะที่มีน่ะคือมีทองติดตัวมาอยู่แต่ทองตอนนั้นน่ะไม่เห็น
ทองเท่าไหร่ฮะ
ทอง มันไม่รู้แต่
หนักเท่าไหร่
นำประมาณ2 บาทกว่าๆหรือ3 บาทนี่แหละหนูก็ซื้อเป็นเส้นนะไม่รู้เท่าไหร่มันประมาณไม่ได้
เขาใส่อยู่ใช่ไหม
ใส่อยู่แต่ให้ถอดออก ว่าไม่เป็นไรว่างั้น
แต่ตอนนี้คือไม่เจอทองเส้นนั้น
ไม่เจอ
ก็เลยคิดว่า
มีการ
ฆ่าชิงทรัพย์นะ
นี่ฮะมั่นใจว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้เราไปเจอพยานซึ่งเป็นคนแรกที่เข้าไปพบกับคนเจ็บคุณจักรเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะตอนนั้นผมได้ยินเสียงตามกล้องวงจรปิดเลยที่มีการร้องโหยหวนเอาตรงๆนะตอนนั้นผมก็งงเหมือนกันว่าเสียงอะไรแต่มาแปลกใจอีกทีนึงคือว่าเอ๊ะทำไม6
ค่ะ
โมงก็แล้ว
อืม
คนเจ็บไม่ออกมานั่งหน้าบ้านเหมือนทุกวัน
ค่ะ
ผมก็เลยเดินไปดูจะเดินไปปลุกหน่อยซิว่าทำไมวันนี้ตื่นสายด้วยความเป็นเพื่อนบ้านกันปรากฏไปเจอสภาพคนเจ็บก็คือสุเดช
อืม
นอนบาดเจ็บอยู่แล้วฟังเสียงฮะ
ค่ะ
เห็นก็ว่าเขานอนคว่ำหน้าแล้วก็มีเลือดออก เลือดเขาออกเต็มเลยนะครับ ผมก็ว่าตกใจแล้วคนก็ตกใจว่าเฮ้ยเป็นไรวะผมนึกว่าโดนไอ้นึกว่ามันลื่นล้มอะไรนะแต่มันมีมีดอยู่ข้างๆก็เลยเฮ้ยมันไม่ใช่ลื่นล้มแล้วอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ไอ้จุดนี้ก็คือ แล้วแต่จะคิดนะผมก็บอกตามตรงที่เห็นธรรมดา ผมจะมาตอนเช้าว่าจะเจอเขาเขาจะไปนั่งอยู่บนเตียงอยู่นะแต่ ไม่เจอไง ผมก็ว่าเอ้ย ทำไมมันนอนตื่นสายจังจะมาปลุกเขา มาปั๊บก็เจอปั๊บก็ตกใจก็วิ่งไปเรียกเขามาช่วย นะคือว่าเรียกเขามาช่วยว่าโอ้ยเลือดเต็มเลย
ล่าสุดวันนี้ฮะเราไปเจอกับคุณพงษ์มนัสมาด้วยเป็นลูกพี่ลูกน้องคนเจ็บเขาว่ายังไงบ้างเห็นบอกว่าตอนนี้กำลังสงสัยคนที่ตัวสุเดชไปหาคนสุดท้ายถูกไหม
ใช่ค่ะ ตัวของคุณพงษ์พนัทที่เป็นลูกพี่ลูกน้องอะค่ะ อายุ 32 ปีเขาบอกว่าเขาสงสัยคนที่ตัวของสุเดชผู้บาดเจ็บคนนี้ไปหาตอนสุดท้าย คือยังไม่รู้นะว่าไปหาใครตำรวจกำลังไล่กล้องอยู่ค่ะ แล้วน้องชายของตัวเองทำงานที่ไต้หวันมาตั้ง 3 ปี เพิ่งจะกลับมาอยู่ที่เมืองไทยอยู่บ้านคนเดียว ไฟในบ้านก็ยังไม่ได้ใช้เลยอะค่ะ นานๆทีจะมีคนแวะเวียนมาหากันสักครั้ง แต่ว่าเขาเป็นคนชอบสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ แล้วเขาไม่เชื่อเลยว่าน้องชายของตัวเองจะฆ่าตัวตาย เพราะเขาเป็นคนร่าเริง เขาไม่ป่วยซึมเศร้าใดๆค่ะ
ซึ่งตอนนี้กำลังไล่กล้องวงจรปิดอยู่ว่า คืนนั้นเขาออกไปกับใคร แล้วก็ ตอนเขากลับมาเนี่ยครับซึ่งในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นแค่ตอนเขาออกไปแล้วก็เข้ามาคืน แล้วก็มีได้ยินเสียง ประมาณเนี้ยครับยินเสียงเหมือนโดนปาดคอมาเนี่ย
ซึ่งก็คือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นใครที่ออกไปกับเขาถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้กำลังไล่กล้องอยู่
ค่ะเห็นว่า คนบาดเจ็บเนี่ยเพิ่งกลับมาจากไต้หวัน
ใช่ครับใช่ครับคนบาดเจ็บไปทำงานไต้หวัน 3 ปีเพิ่งกลับมา
ค่ะ
แล้วก็มาเกิดเหตุอย่างเงี้ยครับขึ้น
อืม
หมดสัญญาการทำงาน
ค่ะ
ครับผม
คือพี่เขาเนี่ยอยู่ที่นี่คนเดียวเลย
ใช่ครับอยู่คนเดียว
ค่ะปกติเนี่ยมีใครเข้าออกที่บ้านนี้บ้างตอนหลังจากที่พี่เขากลับมาอยู่ที่นี่นะคะ
ก็เป็นเพื่อนๆเขาครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบสังสรรค์ก็คือดื่มกินประมาณเนี้ยครับ
อืม
เป็นคนง่าย
ค่ะก็คือเพื่อนจะแวะเวียนเข้ามาหาตลอด
ๆ ใช่ครับ
พี่เขาเคยมีเรื่องมีราวกับใครมาก่อนไหมคะ
ก็ไม่มีนะครับพี่ เพราะว่าเขาเป็นคนสนุกเฮฮาปาร์ตี้มาเนี่ยครับ ไม่มี
อืม ก็คือแต่ว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าคนที่มาอยู่ด้วยคนสุดท้ายเป็นใคร
ใช่ครับใช่ครับ ก็อันนี้ก็ ต้องรอดูไล่กล้องแล้วก็รอดูทางฝั่งตำรวจว่าเขา
คำถามคือเมื่อคืนเขาไปไหนมาแล้วไปกับใครเดี๋ยวกำลังตามตัวอยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แม่ยังเชื่อว่าไม่น่าจะฆ่าตัวตายจบฮะ